ก่อนแข่งโม้ไว้เยอะ บอกจะทำให้โลกเห็นความแข็งแกร่งของทีมชาติเวียดนาม พอแข่งจบ เละเป็นโจ๊กซองละสิบบาทเลย แถมแฟนลูกยางทีมชาติเวียดนามออกมาสับโฟทีเละตุ้มเป๊ะ ที่ทำให้เวียดนามไปไม่ถึงฝั่งฝัน และมีชาวเวียดนามออกมาต่อว่าชาวเวียดนามด้วยกันเองว่า เราชนะเขามาได้ เพราะมีตู้เย็น ขาดตู้เย็นทีมเละ เวียดนามบางคนโต้แย้ง ว่าเราไม่สามารถสู้กับชาติใดในโลกได้เลย เราอาจจะเก่งแค่ในเอเชีย พอลงสนามระดับโลกเราไปต่อไม่ได้เลย เราต้องเรียนรู้จากทีมชาติไทยว่าเขาพัฒนาไปในด้านไหน เวียดนามบางคนบอก อย่างน้อยเราก็เก่งในเอเชียนะ แม้ระดับโลกจะสู้เขาไม่ได้เลย นี่เป็นการโต้วาทีของแฟนๆ เวียดนามพอหอมปากหอมคอนะคะ แม้ว่าเวียดนามจะตกรอบ แต่ก็ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ระดับโลกของเขายังมีไม่พอเหมือนทีมชาติไทย จึงทำให้มั่นใจว่าชนะทุกทีมได้ พอแข่งจริงมันคนละเรื่องคนละบทเลย อีกส่วนคือเวียดนามต้องการอยู่เหนือทีมชาติไทยให้ได้ แม้เวียดนามบางส่วนยังคาใจว่าทีมชาติไทยเจอแต่ทีมอ่อนๆ ไม่เจอทีมยากเหมือนเวียดนาม ก็นานาจิตตังกันไป เอาเป็นว่าสาวไทยเราเข้ารอบ เวียดนามตกรอบ โลกสงบสุขลงแล้ว และผลงานของชมพู่ก็เลิศมากในการแข่งขัน แถมมีมีมน่ารักน่ารักที่ปลอบใจมือเซตสวีเดน จนเป็นข่าวในโซเชียลไทย ยังไงยังไงก็พยายามเข้านะคะเวียดนามสู้ๆ